อ่ะ โอเค ครับสวัสดีตอนนี้เราก็มาเล่นเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมาย วันนี้เราก็จะมารีวิว ID ตัวเองนะครับ ไม่มีอะไรอยากรีวิวเฉยๆนะครับ ก็เปลี่ยนจากโทรไม่ใช่ จะเปลี่ยนจาก เล่นเกม Minecraft มาเล่น One Punch Man กันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใช้หน้ากากหวานแต่ว่าเป็น ลองนะครับผม ไม่พูดมาก ไม่ต้องพูดมากอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องบรรยายภาพไปถึงขนาดนั้น เรามาดูทีมอันกากง่อยของผมกันดีกว่าครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรว่าผมจะมีตัวเก่งๆ ไม่ต้องคิดไม่ต้องหวั่นนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ
ああ、期待してるぜ。
นี่ครับผมทีมผม ทุกคนได้ทุกคนเห็นแล้วจะผิดหวังแน่นอน
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。それ。
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
มีกาโร่ มีทัตสึมากิ แล้วก็ฟีนิกซ์แมน
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメ。
กอม่วง3ขีด แล้วก็ดาร์กไซ
あなたの意見が聞きたい。
地上人ども。
วิน แล้วก็ทีมแพ้คอร์ดับเบิลจีนัท
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに。
ไม่รู้ว่าจีนัทกับไอ้เจนอตไม่รู้ว่าทีม
俺は自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
ก็เลยใช้จีนัทไปก่อนนะ เพราะว่ามีคนแนะนำ
遺伝子を
もう一回 C。
ああ、期待してるぜ。
เพราะมีคนแนะนำก็เลยลองทำตามนะครับ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ก็ ข้างใน ก็มี limit ของกาโร่คือ9
もう一回 C 級から出直したら。
คือ 8
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらない。
น่าคือ 7 อะไร แล้วกันเผื่อได้คิดเยอะ ไป limit 8แล้วก็ซูเปอร์ดักไซ
あなたの意見が聞きたいな。
地上人どもか。
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
7 อะไรไม่มากมายหรอก
遺伝子を残す資格はない。
ก่อน นะครับเทียบ ใช้อะไรไม่ได้เลยดังนั้นก็ไปอัพ
地上人ども覚悟しろだ。
กรอบม่วง ก็ม่วง
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに遺伝子を残す資格はない。
ก็ กรอบ อัพ แล้วก็นี่กันแล้วก็ต้องอัพเหมือนกันอัพเลย ก็อัพเลเวล10พออัพมาเรียบร้อย กรอบม่วงไปเรียบร้อย
一度倒したらきっちり息の。
นะก็มี
あなたの意見が聞きたいな。
นี่ที่บอกเลยซูเปอร์ ดักอร่อย ดีไหมมาซูเปอร์ดักอร่อย นี่ไปซูเปอร์ดักซ้าย ตีอะไรอัตรา damage บวก 12% ก็ได้อยู่กดรับ มาอาวุธกันนะครับ อาวุธของซูเปอร์
地上。
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
จีนัทก่อน จีนัทผมกำลังมาออฟดีให้มันครับตอนนี้แล้วก็
遺伝子を残す資格はない。
เลือด โจมตี เลือดป้องกันแล้วก็ป้องกันไม่รู้เอามาทำไมไม่รู้ของโคตรเกลือ เอาของเกลือมายัดให้จีนัทตัวเดียวอันนี้ป้องกันโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่ก็โจมตี 1,500 ผลต้านทาน 5% ไม่รู้มาทำไม อะไรเนี่ย XP แล้วก็อัตรา critical ก็จะใส่กับตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เลยจัดมามั่วๆ
地上人ども覚悟しろ
มาดูของใต้ดินนะครับ
だ。
ชุดแรกคือชุดเดท ชุดเดทบวกเลือด 6,000 แล้วก็โจมตีแล้วก็มาชุดต่อสู้นี่สายต่อสู้ก็เป็นบวก EP 6,000 แล้วก็ผลต้านทาน 5% แล้วก็เลือด 1,000 นะครับผมออฟเสริม นี่ก็คือชุดนักดาบโจมตี 1,000 แล้วก็อัตราต้านทาน 5% ไอ้ที่มันเป็นเศษประมาณ100นี่ผมจะไม่อ่านเลยแต่มันจะอ่านแบบเลขกลมๆเนี่ย นี่คือโจมตีเซตอัศวิน บวกประมาณโจมตี 1,000 อัตรา critical damage เอ้ย damage คิ ใช่ละ 5% ก็พอได้อยู่แล้ว Super Dark Shine
あなた の意見が聞きたいな。
Super Dark Shine เอาชิ้นแรก คือ เน็กไทของสูตรนะครับผมเสื้อของสูตรนะครับเน็กไท เน็กไทก็คือบวกโจมตี 5% เลือด 6,000 เป๊ะๆ แล้วก็มาเซตของป่าเถื่อนนะครับผม นี่ก็คือแบบปลอกแขนของเซตป่าเถื่อนนะครับ อันนี้ก็ออฟเลือด 2,000 แล้วก็โจมตี 8% นะครับ แล้วก็มาเซตนักดาบนะครับ นักดาบก็จะบวก 5% ในการโจมตีแล้วก็โจมตี 1,000 นะครับ กางเกงสูททีนี้ก็จะเป็น XP 5% แล้วก็โจมตี 1,000 นะครับ
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメだ。
ฟินิกแมน อันนี้คือจะเป็นกรอบม่วงแล้วนะครับ กรอบม่วงเซตของนักอะไรนักโทษเซตของนักโทษ บวกโจมตี 2,000 แล้วก็ออฟรองก็ 200 นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยเซตสูทใช่ไหมเนี่ยรองเท้าสูทก็ประมาณ บวกเลือด 8,000 ความเร็ว 35 ทีนี้ ชุดแฟตนะครับผมชุดแฟตก็จะบวกโจมตีแล้วก็โจมตี 11% นะครับ แล้วก็เสื้อนักดาบไม่ใช่กางเกงนักดาบ นักดาบบวก EP 7,000 โจมตี 100 นะครับผมออฟรองนะครับ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
มา ตัสมิกิเราค่อยไปเข้าตัวหลักแล้ว ตัสมิกิเอานักรบก่อนแล้วกันเรื่องของนักรบ ออฟหลัก EP 6,000 ออฟรองลด damage ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าข้างล่างมันก็ง่อยๆแต่ใส่มันก็แหละ แต่ว่ามันไม่มีอะไรจะใส่แล้วอ่ะ
一度倒し、あなたの意見が聞きたいな。
ถ้าจะใส่ เอาของดักชาย
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
เอาของ Super Dark Shine ดีไหม ก็ไม่ใส่ ทีนี้ก็ เซตแฟตนะครับผมแฟตก็เป็นของ การโจมตีแล้วก็ผลต้านทานเอามาทำไมไม่รู้ อันนี้ก็เหมือนกันนี่เซตแฟตเกลือนะครับ แบบเกลือเลยอ่ะ เกลือมากดูเอาออฟอะไร แต่ว่าเลือดมันก็เยอะอยู่นะเลือด 20,000 ประมาณเลือด 20,000 แล้วก็เสื้อแฟตก็เลือดประมาณ 15,000 โจมตี เอ้ยไม่ใช่เลือด 15,000 เลือด 15,000 แล้ว แต่เลือดบวก 21% น่าจะเป็นตัว
ああ、期待してるぜ。
มากาโร่นะครับ กาโร่ก็เซตแรกคือปาดเลือดก็จะโจมตี
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
11% ออฟลอง แล้วทีนี้มาชุดเดท อีกพี 7,000 ความเร็ว 35 ทีนี้มาชุดสูตร นี่ชุดสูตร2ดาวดีมา เมื่อกี้ประมาณเลือดประมาณ 29,000 โจมตี 14% กางเกงแฟตโจมตี 2,000 แล้วก็ โจมตี 11 อีก 11% ครับ นี่แหละประมาณนี้ไอดีผมนะ นี่ก็คือ
一度倒したらきっちり息の根を。
ก็จะ ไปเรื่อยๆปั้นไปเรื่อยกาโร่จะมีพลัง
ああ、期待してるぜ。
80,000จะแตะแสนแล้วนะครับ เราก็จะไปหาเลยไอ้มีคนแอดมา ไม่ใช่แอด มีคนส่งอะไรให้มาไม่รู้แล้วก็ส่งให้กลับ โอเคครับทีนี้น่าจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือรีวิวแคนแล้วกัน แคนก็เป็นแคนที่เพื่อนผมสร้างเองนะครับผมมีแต่มีไก่หงุดด้วย ไก่หงุด นะไก่หงิดนะ ไก่ อีอะไรไม่รู้มีสระอูด้วยคืออะไรไม่รู้ เราจะไม่สนใจแล้วกันนะครับ แล้วก็มารับ นี่คือสมาชิกนะครับมีผม มีใครไม่รู้เพื่อน เอาเชิญมาจากไหนไม่รู้นะครับ นี่ก็คนก็มีประมาณเท่าไหร่มาดูกันคนมีอยู่ประมาณ31คนนะครับผม นักล่าก็คือผมเองนะครับนักล่าไม่ใช่ อะไร เรียกว่าอะไรอ่ะรองหัวหน้าทีมก็ผมก็เป็นนักล่านะครับนักล่าทำภารกิจทุกวันนะ ทำแทบทุกวันอยู่นี่ทำหมดแล้วนี่แต่ว่าช่วงนี้ไม่อยากเสียเพชรอ่ะ แล้วเราก็จะไป นี่ดีกว่าไปรีวิวการเฮาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แทบไม่ได้ทำเลยอ่ะซะมากกว่านะเอาฟิกเกอร์มีอะไรแจ้งเตือนอยู่ แล้วเข้ามาก่อนฟิกเกอร์ชั้นที่4นะครับชั้นที่5ปลดล็อกยังไม่ได้ยังไม่ได้3ดาวนะครับ อันดับเรามันก็ไม่มีอะไรมากมายครับฟิกเกอร์ครับมาแล้วมาเปิดใช้งานของแม็กสายฟ้าไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็มารับเพชรฟรีแล้วก็ฐานฟรีนะครับ เอาใส่ให้ตัวไหนดีอะ นี่ด็อกเตอร์จีน่าด็อกเตอร์จีน่าใส่แล้วเนี่ย ไปตัวไหนดีเอานี่ละกันตัวที่เกียรติที่สุดแต่ว่าก็จะใส่มันไปแล้วกันละกันนะ ประมาณนี้นะครับฟิกเกอร์เปิดได้แค่4นะครับเปิดได้แค่4ฟิกเกอร์เปิดได้4แล้วก็มาดูความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จตอนนี้ผม13แล้ว แล้วสักพักก็ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้ก็จะเป็น14นะครับผมความสำเร็จ การจ้างแทบไม่ได้จ้างเลยครับผมเพราะว่ารอนะจ้างมาละใช่จ้างมาละ แล้วก็มาดูที่ฝึกฝนนะครับผม ฝึกฝน ก็ฝึกฝนก็ได้ประมาณนี้ทำอันนี้ลงยิมแรกมันเต็มก่อนแล้วก็ไปทำลงยิม นี่ผมคิดนะแต่ว่าบางไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดไหมแต่ผมคิดอย่างนี้ โอเครีวิวโรงยิมรีวิวอันนี้คือห้องวิจัยแล้วกันห้องวิจัยแทบไม่มีเลยอ่ะมีแค่จีนัทกับหน้ากากขวานยังเป็นเลเวลสูง แล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะครับไปรีอะไรดีอ่ะ รีวิวอะไรดี นี่แล้วกันนี่กระเป๋า ก็ไม่มีของอะไรมากมายก็มีแต่ของห่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ไปตีพวกไอ้ภารกิจอะไรไม่รู้มากาโลก็จะทำขึ้นยุ2ดาวม่วงแต่ว่า ไอหินนั้นไม่พอไอปลุกตื่นที่เขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวกดไปดูให้ นี่เดี๋ยวจะ
ああ、期待してるぜ。
นี่ปลุกตื่นนี่เอ้าเบียร์
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เนี่ย หินเนี่ย หินอันนี้มันไม่พอเพราะว่าต้องไปฟาร์ม ต้องฟาร์มอีกสักประมาณ ไม่พรุ่งนี้ก็วันถัดไปน่าจะขึ้น2ดาวม่วงเดี๋ยวผมทำคลิป เหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวผมจะทำคลิป อันนี้คือได้เป็นคลิปแรกก็คือคลิปแรกการรีวิว One Punch Man รหัสตัวเอง นี่ก็คือ ชื่อผมนะครับเซิร์ฟประมาณเซิร์ฟ560นะครับผมเซิร์ฟ560ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันนะครับผม เขียนนี่ก่อนประกาศเซิร์ฟ560นะครับ ลบ เขียนแล้วก็ลบไปหน่อยแล้วกัน560นะครับผม560อะไรอีกโอเค ลบหนึ่ง แล้วมันจะเขียนว่า560มาเล่นด้วยกันเด้อ มาเล่นด้วยกันเด้อ นี่560มาเล่นด้วยกันเด้อ เรียบร้อย อ้าวเป็นไม่ได้ เอ้า มอด560ยืนยัน โอเคเรียบร้อยครับผมเซิร์ฟ560นี่นะครับผมเซิร์ฟ560ใครอยากเข้ามาเล่นด้วยก็มาเล่นได้นะครับถ้าใครอยู่เซิร์ฟนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ คนอื่นต้องต้อนรับผมสิผมจะไปต้อนรับเขาทำไมเนาะ พูดมั่วละ จืบ มันมารับไปก่อนก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมที่เหลือผมก็จะเก็บเพชร นี่มาซื้อนี่ ผมจะเก็บเพชรมาซื้อนี่ผมขาดอีกประมาณลูกนึง หินตื่นพัฒนานะครับผมผมจะเก็บมาทำ
ああ、期待してるぜ。
โบรอด
さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。
โบรอดผมก็ยังไม่ได้ลูกแก้วเลย แล้วจะทำอันนี้ไปก่อน
そのために来たんだ。
เก็บไปก่อน แล้วลูกแก้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มใน ตู้ใบม่วงนะครับผมใบม่วงกูน่าจะคิดภาพออกนะไม่อยากตัดต่ออยากถ่ายคลิปเดียวไปเลย ขอโทษแล้วกันนะที่ถ่ายแต่ถ่ายคลิปเดียวจะไม่คิดตัดต่อ นี่นะครับผมนี่ จะ มีโบรอดนี่จะมาแจกไอ้พวก ขัดแรกขัดอะไรนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเลือก Official ดูร้อนไปก่อน ก็ ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ที่เหลือผมก็จะเก็บเงินอะไรดีล่ะครับ เก็บเงินหรือว่าเก็บอะไรสักอย่างหนึ่ง พวกโทเค็นอ่ะ พวกตัวดำอ่ะน่าจะรู้จักนี่ผมจะเอาซุยริวนะครับผม ซุยริวผมขาดอีก20 ครั้ง ผมไม่เอาซุยริว UR ผมจะเอาแค่ซุยริว SSR ก็พอแล้ว ก็ น่าจะไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเหลืออีกนะ นี่ ผมกำลังจะเก็บนี่ ผมจะทำโซนิก นี่ โซนิกจะได้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะเก็บทำนะ โอเค ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรมากมายละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะครับผม คลิปต่อไป คลิปนี้ก็รีวิวไปงั้นแหละ ไว้เจอกัน EP ที่ 1 part หน้านะครับผม จุ๊บมะ